สวัสดีครับอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้พามาชมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดาวรุ่งนะครับ พ่อพันธุ์ดาวรุ่งอ่านี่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 นะพ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะครับ ยังไม่มีชื่อนะครับเพราะว่า แบ่งกลับคืนมานะครับ ส่วนแม่พันธุ์พวกนี้นะครับใช้งานอยู่นะครับพวกนี้เนี่ยอย่างเช่นแม่นี้ก็เป็นดำเทพลีลานะครับ ดำเทพลีลาโดโกโก้เทานะครับเนี่ยฮะแม่ลงหมี่นะครับ อันแม่พระจันทร์เสี้ยวน่าจะไข่ยากแล้วนะครับแก่แล้ว แสนกล แดงหล่อมหานครนะครับไปละ อ่านี่แสนกล แม่นี้มหานครนะครับนี่ครับลูกอ่าบิ๊กอ่ามหาปืนกลนะครับ ก็ใช้งานอยู่นะครับ มหาปืนกลก็เป็นลูกชายมหานครนะครับมันก็ตุ๋ยไปแล้วนะครับก็เลยต้องเลยเก็บเป็นแม่หลักนะครับ อ่า อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะครับเรามาชมพ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะครับนี่แบ่งกลับขึ้นมา เป็นทองเอกนะครับเป็นมหาไอแสนกลมหานครนะครับนะฮะ ทองเอกแสนกลมหานครนะครับ ยังไม่ได้เห็นอะไรเลยนะครับเพราะว่าไก่ยังยังอ่อนอยู่ครับนี่ฮะ ไก่ อายุประมาณ เจ็ดแปดเดือนนะครับ เจ็ด เจ็ดแปดเดือนนะครับเข้าแปด ขนปีกกำลังจะสุดนะครับ ขนหางยังยังนะครับขนหางก็กำลังงอก สีก็จะออกแนวนี้นะครับ นี่สีก็จะออกแบบ เหลืองเหลือง เหลืองเหลืองเลย เป็นเป็นขนเยียนะครับ เออ แกะยากครับสุ่มก็พังละเนี่ยสุ่มพัง มันโดน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ชอบขึ้นมาข้างบนจะเข้าไปหา นี่ พามาดูใกล้ๆ ที่บางท่านบอก อยากเห็นใกล้ๆผมยังไม่ได้ถ่ายรูปนะครับนี้ซื้อกลับคืนมานะครับในราคา ห้าพัน บาทนะครับ เราจะเอามาเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ยัง กระดูกยังใหญ่นะครับไปตรงนี้ นะครับ อืม เนี่ยดูขาดูขา สีใกล้ๆนี่ฮะก็จะเป็นแนวนี้นะ ว่าจะเอาเข้าผสมกับลูกอ่า ลูกสาว มหาเวทนะครับ แล้วก็จะเข้าผสมกับแม่ สายดำเทพลีลาได้นะครับเพราะมันคนละสายกันนะครับสายพ่อ อันนี้ก็ ให้อยู่ในนี้ก่อนนะครับ กำลังจะ ผสมได้นะครับแต่ยังไม่ได้เตะเลยครับผม อยากจะลองก่อนนะครับก็เลยต้องขังแบบนี้ก่อนยังไม่ได้ให้ผสมนะครับ ยังไม่ได้ให้ผสมสักตัวเลยครับ ขังไว้ก่อน ดูใกล้ๆโอ้ดูใกล้ๆก็มัว อ่า โอเค